สวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับ ช่องสุริยัน พารวยครับมัน ปู่นิมิต มาเอาเลขครับมัน มานำปู่เพิ่นปู่เพิ่นมาเอาเลขเอาเบอร์อันนี้เป็นน้ำตกนะครับถ่ายยามคืน ถ่ายยามคืนนะครับเป็นแสงไฟปู่เพิ่นก็นั่งอยู่นั่นครับ ปู่เพิ่นสิได้ตัวใดเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อพิจารณาเบิ่ง ปู่เพิ่น นั่งอยู่ ฝากช่องน้องไม้นี่ด้วยครับเด้อฝากช่องสุริยัน พารวยนำเนี่ย อันนี้เป็นเสียงน้ำตกนะครับดังจวดๆอยู่นี่อ่าอันนี้เป็นน้ำตก ปู่เป็นแสงแนวทางตัวใด แล้วก็จังเพิ่นสิเว้าแบบใดแล้วก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเลยครับเด้อ อันที่ผมไปน้ำเพิ่งเลย สวัสดีครับบัดนี้ปู่เพิ่น ปู่นิมิตเพิ่นออกแล้วครับเพิ่นออกจาก สมาธิแล้วครับ จะได้กับฟัง ฟังปู่เพิ่นสิเว้านะครับเด้อเพิ่นว่าจังได เสียง
ถ้าเป็นเลขนี่คิดว่าสิสิเป็นปัญหาเด้ เป็นปัญหา เพราะว่า เพราะว่า เห็น เห็น ผู้หญิงผู้เฒ่าผู้หนึ่ง มาถอดหัวให้เบิ่ง ผู้หญิง
ถอดหัวก็สิบ่มันหาบ่ฮะ
ผู้หญิงเฒ่าเด้ อ่า ผู้หญิงนี่เฒ่าได้แบบจ่อยเห็นแต่เหลือแต่กระดูกเลยเด้
อ๋อ
จ่อยแบบเนื้อติดกระดูกไหม มาถอดหัวให้เบิ่ง คันเป็นเลขเป็นตัวนี้ คันเป็นเลขเด้ ไปตีเอาวันได้ตัววันสิเป็นตัวใด ถ้าเป็นเลขนี่คิดว่าสิเป็นตัวนี้ บ่น่าเป็นตัวอื่น
แต่ว่าบ่เห็นตัวมันบ่เลขนี่บ่บ่เห็นตัวมันบ่
หึ เลขเนี่ยคิดว่าสิเป็น สิเป็นห้า คันเป็นโตเด้
บ่หาก็หกนี่บ่
บ่มีหกหรอกมีแต่ห้า
มีแต่หา
คันคันมันเลขสิเป็นห้า แต่ว่ายันยันเขาบัง เพราะมันนั่งเด้มันบ่มันถ้านั่งนี่ ถ้านั่งตามหลักแล้วนี่คันบังบังบังตัวถอดหัวนี่แหละ ถ้าบังบังตัวนี้ ผู้หญิงถอดหัวนี่อยู่บ่อยู่บ่หาปีบ่วะ
ถอดหัว ห้าสี่หกสี่
แต่ว่าเลข เลขหานี่เห็นเห็นแบบแบบเนี่ย เพราะว่าตอนตอนอยู่หันตอนนั่งอยู่หันเห็นเห็นเทพเทพยกมือใส่เนี่ย มันผิดทาง บอกว่าผิดทางก็เลยมานั่งฟังเทพ
หมอเพิ่นว่านางทิศทาง
แม่น เอาเท่านี้แหละ คัน คันเป็นเลขเด้ คันเป็นเลขคิดว่าบ่บ่
ปู่เพิ่นว่ามีผู้หญิงผู้เฒ่ามาถอดหัวให้เพิ่นเบิ่งว่าซั่น เป็นปัญหาแต่ว่าคันเห็นเป็นตัวเลขเพิ่นว่าเป็นห้าเพิ่นว่า เป็นห้าเพิ่น แต่มันผู้เฒ่าที่เป็นปัญหาที่ผมก็จะว่ามัน ห้าเก้า หกเก้า ห้าสี่ไปนี่แหละครับ ให้พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ปู่นิมิตเพิ่นนั่ง นั่งออกมาแล้ว อันนี้เป็นน้ำตกหรอครับนี่แต่ว่าเสียงทั้งน้ำตกอาจจะเสียงคอยแน่ แต่ว่าปู่เพิ่นนั่งออกมาเพิ่นก็ว่า มีผู้หญิงมาถอดหัวให้เพิ่นเบิ่งว่าซั่นเป็นผู้หญิงผู้เฒ่าว่าซั่นครับ แต่ว่าคันเป็นตัวเลขเพิ่นว่า แม่นห้าเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเลยครับเด้อ มื้ออื่นเพิ่นสิพาไปหม้องใดนั่น จังติดตาม ช่องนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม นี่แหละครับเด้อเลขที่ ปู่นิมิตเป็นนางมาครับตีออกจากที่ ที่เพิ่นว่าผู้เฒ่าถอดหัวครับ ปู่เพิ่นว่ามีหา ตีหัวเป็นศูนย์เพิ่นว่า มือเป็นหา ตีศูนย์ห้าครับ ศูนย์ห้าศูนย์หก ห้าหกครับผม วันที่หนึ่ง เดือนธันวาครับ ที่หนึ่งเดือนธันวา ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่ง ว่ามันสิมีบ่งวดนี้แต่ว่าปู่เพิ่น มั่นใจหาครับคันวิ่งวิ่งหาเด้อครับเด้อ วิ่งหา ที่ตีออกจากว่าผู้หญิงถอดหัวเบิ่งผู้เฒ่า จังได้ก็ฝาก เบิ่งให้จบคลิปเด้อครับเด้อ จบคลิปแล้วครับพากันวิเคราะห์เบิ่งแล้วก็พากัน ตีปัญหาตัวที่ ปู่เพิ่นนิมิตเห็นล่ะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับผม